สวัสดีครับ ผมนายพสิทธิ์อุชุภาพ รหัส 130 นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชพร รหัส 123 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการเจรจาต่อรองแบบแข่งขันนะครับ การเจรจาต่อรองประกอบไปด้วยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายที่ ต้องมาตกลงหาข้อตกลงกันโดยไม่มีตัวกลางนะครับ ส่วนการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ เป็นการเจรจาต่อรองที่ต้องอาศัยตัวกลาง แต่ว่าต้องให้ทั้งสองฝ่าย ตกลงกันก่อนนะครับ ถึงจะมีเข้ามาได้ครับ
ต่อไปนะคะ การเจรจาต่อรองแบบแข่งขัน การเจรจาต่อรองแบบแข่งขัน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า การเจรจาต่อรองแบบแพ้ชนะ เป็นการเจรจาต่อรองในลักษณะที่มีการแข่งขันกัน ซึ่งนำมาใช้เพื่อการแบ่งผลประโยชน์ที่มีจำนวนจำกัด เช่น เงิน ทรัพย์สิน คู่กรณีจะเข้าใจว่าไม่สามารถขยายผลประโยชน์ไปให้ได้มากกว่านี้ ดังนั้นแต่ละฝ่ายอาจจะได้ผลประโยชน์คนละครึ่ง หรือว่าน้อยกว่า หรือว่ามากกว่าในแต่ละฝ่ายค่ะ การเจรจารูปแบบนี้มักเกิดขึ้นเมื่อคู่กรณีแต่ละฝ่ายไม่รู้จักกัน และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์กันในอนาคตค่ะ
โครงสร้างของการเจรจาแบบต่อรองแบบแข่งขันนะครับ 1ครับ การเจรจารูปแบบนี้อยู่บนสมมติฐานว่าผลประโยชน์มีจำกัดนะครับ 2 คู่กรณีแต่ละฝ่ายผลัดกันเสนอผลประโยชน์หรือราคาโดยเริ่มต้นจากจุดยืนของฝ่ายตนนะครับ 3 การเจรจารูปแบบนี้มักจะจบที่จุดกึ่งกลางระหว่างข้อเสนอเริ่มแรกที่สมเหตุสมผลของแต่ละฝ่ายนะครับ ขอบคุณครับ